ตอนเช้ากลางวันว่างอยู่นะ นะฮะ นะ ทนายพัฒน์ที่สุดแล้วค่ะ ช่วยกันเข้าไปติดตามช่องให้น้องก่อนเนาะ ช่วยกันฮะช่วยกันช่วยกันไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามชื่อน้อง นะครับด้วยนะครับ FC จะได้ช่วยกัน นะครับ support กันครับเป็นกำลังใจให้แก่กัน นะครับอย่างน้อย มันรู้สึกอบอุ่นเนาะวันที่เรา ล้มหรือว่าเราที่มีเรามีปัญหาเรื่องราวถูกของเราถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมแล้วมีคนมา support ความรู้สึกเราอ่ะ มันอ่านแล้วมัน
ใช่ค่ะ มันใจฟูค่ะ
อิ่ม มันใจฟูขึ้นเนาะ เนาะก็ฝาก FC เข้าไปตามด้วยครับเข้าไปกดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค่ะ ลองมารู้นะคะ
ฮะ 21,000แล้วตอนนี้ 21,000แล้วครับ 21,000แล้วโอเคเริ่มเยอะละ นะครับเข้าไปช่วยกันครับช่วยกัน นะฮะเข้าไปช่วยกันกดหัวใจรัวๆให้น้อง ผมดำเนินคดียังไงต่อเดี๋ยวผมดำเนินคดีให้อยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงหรอก นะครับไม่ต้องห่วงหรอกเนาะ ทนายพัฒน์ทำงาน ดีไหมล่ะ นะฮะไม่ต้องห่วงหรอกครับเดี๋ยวดูแลให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับไป support น้องก่อนตอนนี้เรื่องคดีไม่เป็นไรครับเรื่องคดีผมดูแลให้อยู่แล้ว นะครับไม่ต้องห่วง นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวดูแลให้นะครับส่วนการ support เนี่ยนะก็หวังว่า FC จะช่วย support น้อง นะครับเนี่ยก็ต้องช่วยกันนะไม่ใช่ผมช่วยอย่างเดียวนะจะให้ทนายช่วยอย่างเดียวแล้วทุกคนช่วยหรือยังล่ะ นะไปติดตามน้องครับเนาะไป นะครับมีช่องไหนอะไรจะมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้มันก็หนักแหละชีวิตนะครับก็ช่วยกัน support กันแนะนำให้คนนั้นคนนี้มาเอาน้องไปไลฟ์นะครับจะได้มีรายได้ช่วยกันไปนะครับคนละนิดคนละหน่อย นะครับจะได้มีอาชีพที่มั่นคงนะครับอย่างน้อยก็ได้เลี้ยงลูกคิดแค่นั้นเอง เนาะ ดีไหมสวยกว่าคุณสวยกว่าเยอะค่ะขนาดท้องนะเนี่ย น้องสวยมีคุณค่ามากค่ะ ติดตามน้องแล้วนะคะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
คุณแม่ยังสวยมากค่ะ ขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่ติดตามเข้าไปติดตามช่องน้องด้วยนะฮะ สวัสดีด้วยนะครับพรุ่งนี้ 2 ทุ่มช่องไหนน่าจะช่องน้องกับช่องซอฟเฟิร์นนะฮะซอฟเฟิร์น นะฮะไปอุดหนุนน้องด้วยนะว่าไม่รู้ว่าซอฟเฟิร์นจะนะครับให้ทำอะไรนะครับก็ได้เปอร์เซ็นต์ไปปักตะกงตะกร้าอะไรไปเดี๋ยวเขาไปสอนเดี๋ยวเขาสอนหมดแหละ นะครับฝากและติดต่อแล้วเนาะพี่สาวบีเป็นทนายเขาจะสู้ไหมคะ ไม่ทราบครับจะสู้อะไรล่ะ ฮะจะสู้อะไร ฮะ กลัวเหรอ พี่เขาจะสู้อะไรก็สู้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนแหละครับจะสู้ นะฮะ ผมกลัวเหรอ นะฮะ เอาอะไรมาสู้ทะเบียนสมรสนะผมกลัวเหรอ หัดพูดเก่งๆนะคะเนี่ย ผู้ชายอ่านไม่ได้ฮะไม่ถามรูปคดีฮะเนาะจะสู้อะไรฮะ เนาะเอาอะไรมาสู้ นะฮะรีบขายของก็สู้แหละก็เป็นสิทธิของทุกคนนะครับในการต่อสู้คดีเราก็ไม่ได้ปักปำใครทุกอย่างก็อยู่ที่พยานหลักฐานนะครับและก็ข้อเท็จจริงในคดีความนั่นแหละ นะครับสู้ก็สู้ก็ว่ากันไปทุกคนเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก่อนจะไปมองคดีเนี่ย support กันก่อนผมว่า นะครับ ก่อนที่จะนะฮะไปคดีความก็ support กันก่อน คนโทรมาเยอะมากเลยวันนี้ไม่รับสาย อาจจะถามอะไรน้องจะถามอะไรน้องเดี๋ยวจะได้ให้น้องไปพัก ห้ามขอยืมเงินน้องนะ เพราะน้องก็ไม่มี
ห้ามขอยืมเงินน้องแล้วน้องก็ไม่มี
ถูกไหม มีไหมมีไหม โอเคน้องท้อง4 เดือนค่ะคุณแม่ยังไม่ทำงานค่ะเมียหลวงสวยมาก ดักก่อนอีกค่ะ
น้องอยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ
นะฮะน้องโคตรน่ารัก
คนถามว่าน้องอยู่ไหน น้องอยู่กรุงเทพค่ะ
น้องเป็นคนศรีเกษกินกินไปไปแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครแถวบางพลัด ใครจะจ้างก็ใกล้เลยใกล้เลยหางานไลฟ์ให้ไลฟ์ที่บ้านนะคะจะได้ไม่ต้องเดินทางเห็นไหม ในแม่ปุ๊กกี้คนสวย นะครับมาเนี่ยมาแจ้งว่ามีทั้งไปไลฟ์ ที่บ้านของคนที่จะจ้างแล้วก็ไลฟ์ที่บ้านเราขายต่อไปเราจะเป็นคนขายของเลยทีนี้
ได้เลยค่ะ เดินทางไปบ้านได้ค่ะ
ฮะ
เดินทางไปบ้านได้
จะได้ขายของเลย ตอนนี้อยากให้น้องสดใสแบบนี้
ที่ไหนไป ในกรุงเทพ
ฮะ
มีที่ไหนให้ไปก็ไปได้ค่ะแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพไปได้หมดเลยค่ะ
ไปได้ ไปได้ติดตามช่องน้องก่อนนะครับ 4,000 5,000 ที่ดูอยู่นะติดตามน้องด้วยนะครับเข้าไป support กัน นะฮะ โอเคเข้าไป support กันคุณแม่ยังสวยมากเลยค่ะ เนาะเราก็คงลงคลิปไปให้มันดัน feed นะเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวจะช่วย นะเดี๋ยวจะช่วยกัน นะฮะ สภาพอ่านไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนฟ้อง นะฮะบางทีก็ให้คำยันมาให้ผมโดนฟ้องเลยหมายศาลนะ นะช่วยกันนะฮะน้องสวยมากเลยค่ะ คุณแม่สวยเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณแม่สวยเยอะค่ะมันเคยมีข้อความที่แบบด่าเราไหมหรือว่าเราฟังแล้วมันไม่ดีไหม
ตอนนี้เหรอคะไม่มีนะคะมีแต่ให้กำลังใจทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม
มีแต่ให้กำลังใจแล้วก็เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบเรา
ทางนั้น
ก็ทำดีที่สุดแล้วเนาะคนเป็นเมียคนเป็นแม่เนาะ เราก็ทำมันต้องใช้คำว่าทำดีที่สุดแล้วแหละทุกคนน่ะ นะฮะมันทำดีที่สุดแล้วอ่ะแต่ถ้ามันจะมองว่าไม่ดีก็ตามนั้นแหละเนาะเพราะเราไม่สามารถไปบังคับให้คนอื่นมาบอกว่าเอ้ยเราทำดีไม่ดีได้เนาะ นะฮะถูกไหม เออเนาะ เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ สนุกดีค่ะ
ตอนนี้
สนุกดีค่ะฟังพี่พัด <laughs> เล่าเพื่อฟังพี่พัดแบบอ่าน
เหรอโอ้แต่ก่อนได้ฟังแต่พี่ไลฟ์สดใช่ไหมได้ฟังฝ่ายเดียวทีนี้ได้ขึ้นด้วยเลย
สนุก ใช่ค่ะ
เออ
หนูยังพูดไม่ค่อยเก่งแบบมันเป็นไลฟ์แรกมันก็เลยยังพูดไม่ค่อยเก่งแบบจับจุดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดตามช่องน้องด้วยครับติดตามช่องน้องด้วย เนาะติดตามช่องน้องด้วยนะครับข้ามไปนะฮะการติดตามไม่ยากครับแค่กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์น้องแล้วก็กด มันจะให้กดเลยครับว่าติดตามเนาะช่วยกันติดตามใครติดตามแล้วยกมือขึ้น นะคุณแม่สวยค่ะเป็นกำลังใจค่ะ สวยค่ะ ติดตามแล้วค่ะ น้องสวยสู นะฮะน้องสวยค่ะติดตามแล้วค่ะ ติดตามแล้วค่ะช่วยกันติดตามเนาะไปช่วยติดตามหน่อย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วทนายพัฒน์
ใช่ค่ะเป็นทุกอย่างให้จริงๆ
ขอบคุณด้วยนะฮะ
เป็นทุกอย่างให้จริงๆครับพาหนูจะไปไลฟ์สดแล้วก็
เนาะ
เป็นคนที่จะช่วยให้หนูชนะด้วยค่ะ
พี่ละเหนื่อยเหนื่อย
เป็นคนที่แบบกอบกู้ศักดิ์ศรีให้หนูได้เลยค่ะ
พี่ละเหนื่อยเหนื่อยแต่ละอันพี่ละทำเหนื่อยเหนื่อย พี่พูดเลยพี่เหนื่อยมากเลยนะแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เนาะ ติดตามแล้วติดตามแล้วเนาะสวยกว่าอีกเนาะ ดีนะคำว่าบีไม่ใช่ชื่อเล่นเขานี่ถ้าแบบบีเป็นชื่อเล่นเขานี่ซวยเลยบีโดนด่าทั้งประเทศใครไปชื่อตั้งชื่อบีนี่โดนด่าทั้งประเทศเลยทั้งที่บีไม่มีความผิดเลย เนาะบีโดนด่าทั้งประเทศเลยบีอ่ะ เนาะเนาะ นะบอกอีสานโหลดเอาบอกอีสานจังน้อยนะบอกได้บ่ไทยสีเกต
ว่าได้คือกันค่ะ
พี่บอกบ่ค่อยได้ พี่อยู่ดอนเมืองกรุงเทพพี่
ว่าถ้าหนูเว้าภาษาอีสาน ถ้าหนูเว้าภาษาอีสานมันสิแบบว่าคนเขาสิฮู้เลยว่าหนูเป็นคนจังหวัดใด
พี่
คนเขาสิฮู้เลยเพราะว่าคันเว้าภาษาอีสานปึ๊บนี่บ่ต้องสืบเลยว่าอัน เมียหลวงอยู่จังหวัดใด
อันนี้เว้าแล้วมันบอก
แม่นค่ะ
อันนี้เป็นอีสานแล้วมันบอกอีสานของบ้านเฮาแล้วมันบอก
แม่นค่ะ
เนาะอ้ายเว้าบ่เก่งอ้ายมาอยู่ดอนเมียงโดนแล้ว อายุดอนเมียงนี่ประมาณจัก หลายปีแล้วล่ะ เกือบ10 ปีนะ
บางคอมเมนต์ก็บอกว่า
บอกอีสานบ่ค่อยได้
ฮู้แล้วว่าเป็นคนจังหวัดใดว่าซั่น
ซ้ำนี่ก็ฮู้จักกันบ่
แค่ <laughs> ส่ำนี้ก็ฮู้จักว่าหนูเป็นคนจังหวัดใด
อ๋อ เออเนาะเออไทบ้านเดียวกันก็ฮู้กันดีเนาะ อู้อ้ายก็มาอยู่ดอนเมี่ยงโดน ฮะอยู่ดอนเมี่ยงนี่ล่ะอย่าถามว่าอยู่ไสเถาะ คนศรีเกษ
คนบ้านเดียวกัน
ได้กลับบ้านบ่ตอนปีใหม่น่ะได้กลับบ้านบ่
หนูบ่ได้กลับค่ะ
อ๋อบ่ได้กลับบ้าน
กิน แม่นค่ะกินอยู่หน้าบ้านกินอยู่เรือน
อยู่อำเภอหยังอยู่อำเภอหยัง
กินกับลูก อำเภอวังหิน
เอ้าเหรอ
วังหิน
บ้านไหน
บ้านหนองแคน ตำบลบ่อแก้ว
บ้านหนองแคนบ่
อำเภอวังหิน
มื้อนั้นไปบ้านหน้าหว่าบ่วังหินน่ะ มื้อนั้นไปเต้นใส่รถแห่อยู่หน้าหว่าอยู่ วังหินนั่นล่ะ อุบลคือกันค่ะ
น่าสิคนละตำบล
ตำบลหยังตำบลบ้างตำบลหยังแหนแถวนั้นน่ะ
หนูอยู่ตำบลบ่อแก้วมันอยู่
บ่แม่นอันนี้
ติดตำบลดวนใหญ่
<coughs> บ่แม่น อยู่ดอนเมืองเหมือนกันค่ะ มันคำที่คู่ความภรรยาเขาใช้เรียกกันค่ะทนาย มันคำที่คู่สามีภรรยาเขาเรียกกันค่ะทนายคือคำว่าอะไรอ่ะ บ่เข้าใจ คำว่าอย่าง
แล้ว
อ๋อ
ว่ามันนี่คือสามีภรรยาเขาบอกกันแต่ว่าคำอื่นนี่เป็นคำที่แบบ
อ๋อคำว่าบีนี่เหรอ อ๋อคำว่าบีอะไรอย่างนี้เหรอ baby baby อะไรอย่างนี้เหรอ ฮะ baby baby อะไรอย่างนี้เหรอ อ๋อผมไม่มีภรรยาไงผมไม่รู้ เอ้าเดี๋ยวนะขออนุญาตนอกรอบนะ คำว่าบีเป็นคำที่สามีภรรยาเขาเรียกกันเอาแล้วที่ผัวพี่เรียกอีหานี่มันหมายความว่ายังไงพี่ เขามองพี่ว่าเป็นภรรยาหรือเปล่าอันนี้ถามคืนทำไมบางครอบครัวเรียกผัวเรียกกัน อีแก่บ้างห่อบ้างอย่างเงี้ยควายบ้างเหี่ยวบ้างของบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสามีนะก็เขาก็ใช้คำนี้กันไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
พี่พัดคือการแขว
เออ ฮะ
พี่พัดคือการแขววังหัน
เออเนี่ย นี่ไงไม่ใช่ FC ก็พูดไงว่ามันคือคำที่สามีภรรยาเขาเรียกกันค่ะทนายเลอ คือเรานี่เวลาฟังคดีเมียหลวงเมียน้อยไม่เห็นก็พูดกันแบบนี้เลยอ่ะ
อีเท่ากับแบ่งแขว
เลอ จริงว่า บีจะเป็นช่วงข้าวใหม่ปลามันอ๋อบีแปลว่าแบ่งครึ่งไหมหรือว่าบีแปลว่า baby เลยกลายเป็นว่าบี ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจศัพท์นี้
อีแปลว่าเออ
เราเคยมีคำว่าบีบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ฮะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีคำว่าผีไม่มี
ไม่เคยมีคำว่าบีเลย เหรอ เออเนาะ
แรกๆก็ ที่ลงที่รักอะไรอย่างนั้นค่ะแรกๆปีแรกก็ที่รักเธอเขา อ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานเห็นไหมมันเริ่มใหม่นี่แหละมันเป็นเรื่องปกตินะไม่ได้ว่าอันนี้มันก็เรื่องปกติของทุกคู่นั่นแหละใหม่ๆก็ที่รักนู่นนี่นั่นหลังๆเริ่มอ้วนนะฮะหลังๆเริ่มอ้วนเดี๋ยวมันลามได้แก่บ้างนะเดี๋ยวรอก่อน เนาะ นะฮะ ใหม่ๆเรียกพี่เรียกน้องหลังๆมามันเริ่มเรียกแม่ แก่ๆมามันเรียกยายเลยทีเนี้ยอันนี้เขาไม่ได้ให้เกียรตินะเขาเรียกตามสภาพ เนาะ FC บางทีไปดีใจเขาเรียกอ้วนบ้างอันนี้เขาก็เรียกตามสภาพบางทีเขาเรียกแม่ก็ดูหนังหน้าก่อนอันนี้ก็ตามสภาพบางทีเขาให้เกียรติมากเขาเรียกยายเขาไปบอกว่าสามีเราให้เกียรติเราออกหน้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ออกหน้าสังคมเขาให้เกียรติเราว่าเอ้ยนะครับเขานับถือเราว่าเรียกแม่แม่แม่มานี่หน่อยแม่มานี่หน่อยยายยายยายนั่นยายนี่ไม่ใช่เขาเรียกตามสภาพจ้ะ จะได้เข้าใจ จะได้เข้าใจบางคนหลงไงบางคนหลงในช่องพี่เขาหลงกันเขาชอบหลงกัน เมื่อกี้ 7-8 พันคนพี่ไม่กล้าพูดตอนนี้แค่ 4,000 กว่าพี่พอพูดได้อยู่แต่พี่ไม่เห็นหรอกช่องนี้ 4,000 กว่าช่องนี้300พี่พูดกับช่อง300นะ ไม่ได้พูดกับช่องนี้ เนาะ ไอเราก็ดีใจนึกว่าเขาให้เกียรติเราออกงานสังคมเรียกแม่เรียกยายที่ไหนได้เขาเรียกตามสภาพ เนาะ จริงไหมพี่ เออจริงเนาะ แล้วน้องที่โรงเรียนเรียกฉันแม่ดีใจเนี่ยนี่เหมือนกับไปเป็นเพื่อนกันอ่ะเนาะเรานั่งฟังนะถ้าเราพูดไม่เก่งนั่งฟัง เหมือนเราไปเป็นเพื่อนกันอ่ะไปงานสังคมไปกินส้มตำกับรุ่นน้องเขาเรียกแม่เรียกแม่นึกว่าเขาให้เกียรติเขาเรียกตามสภาพหมดจ้ะ จริงยายนั่นยายยายคนอีสานเรียกกันเนาะยายอันนั่นยายอันนี้ ยายอันนั่นยายอันนี้ เออเนาะเขาเรียกตามสภาพ เอากำแพงขึ้นแน่ค่ะ ตัวเองเป็นเตง นะฮะคือเตงนี่คือยานตรงเตงเหรอหรือยังไง อ๋อถ้าเรียกแต่ละชื่อราคาดีไหมคะ เรียกชื่อไม่ได้ไอ้ผัวเราเขาเรียกชื่อเราเขาไม่เรียกหรอกเขากลัวเรียกพลาด